โอ้โหแล้วโอ้โหปุ่มอย่างนี้
นี่มาเอาเสื้อแดงนี่มา
ปุ่มสูง
เออเกลียดเลย
<laughs> ไม่ถนัดใช่ไหมฮะ
ไม่ถนัดเลย
อืมเดี๋ยวก็ชินครับผมก็แรกๆก็ไม่ถนัด
ถนัด ถนัดแต่พวกร้อยปุ่มเล็กอะ
เอาไปเลยลงเลยแล้วเดี๋ยวเนกมาก็ลงอีกคนไม่เป็นไร
อ่า เข้าใจเข้าใจมันเป็น feel แบบผ้าใบเนาะ
อืม ใช่ มันไอปุ่มสูงมันความสูงเหมือนแบบมันลงแบบ
อืมอืม
เขาเรียกนะไม่เต็มพื้นอะ
ไอ้ซอนเป็นไรวะกี้เนี่ย
ลงไม่เต็มเท้า
ใช่ใช่
เหนื่อย
อืม
อ๋อเหนื่อย
<laughs> ผมนึกว่าเจ็บ
มันได้วิ่งนาน
อะไรวะแฟนมาเชียร์บอกเหนื่อย
<laughs>
ฮะ
เอ้าตู่อยู่หลังเหรอ
หน้าเยอะแล้วมั้ง
ไม่ได้จังหวะเลยเว้ย
เฮ้ยได้แล้วพี่จังหวะดีแล้ว
ไม่เป็นไร3 เกมเอง
ดีแล้ว มันต้องมีคนหาช่องข้างหน้าคนสองคนน่ะซ้ายขวาเล่นง่ายเลย พี่จ่ายง่ายด้วยแต่ว่าต้องมีคนนั่งอยู่ข้างหน้า ผมก็คุมหลังปกติ
สีขาวมันก็ฟิตจริงนะ
เออฟิตจริงฟิตต้อง test
โอ้ยเจดแม่งหนึบเลยเว้ย
เนี่ยพี่จอร์จผมเอาสกอตเทปแปะเนี่ย ไม่ปีเลย <laughs> ไม่ปีเลย
ช่วยได้มันเนาะ
โหช่วยได้เยอะมาก
แรงดึงแรงดึงอ่ะ
เออเปลืองเทปหน่อย
เออ ช่วยได้เยอะอยู่แล้ว
แต่แบบไม่ปีเลยอ่ะผมเล่นเสร็จก็ถอดออกแกะออกตลอด
อืม
แล้วก็รองเท้าไม่ได้ล้างมา น่าจะเดือนนึงแล้ว <laughs> พอขี้เกียจแล้ว
ถ้ามันน่าเกลียดค่อยล้าง
โอ้ไม่ไหวพี่โหแรกๆผมแบบ เตะเสร็จแล้วมาเช็ดโอ้เหนื่อย
ต้องใช้ขี้ผึ้งหรืออะไรนะ
ใช้นี่ไอ
เฮ้ยไข่ปลาวาฬ
ไม่ นี่ อะไรวะที่อยู่ขายในเซเว่นอ่ะฝาฟ้า
เหรอ
ไอน้ำยาเด็กประสงค์อะสเตคีนเออสเตคีน
อ๋อไม่ต้องโดนน้ำ
ใช่สเตคีนอยู่เลยแต่ว่า ถูแรงไม่ได้ หนังลอก
อืม ใส่รองเท้าสีคุณชายต้องทำใจเนาะ
ใช่ ผมปล่อยแล้ว
<laughs> พี่วางแผนไว้แล้วเอามาสองคู่ไอ้คู่หนึ่งคู่ก็ค่อยๆได้ใช้มาแม่งยืมจริงด้วย
อ๋อ พี่ขอดูหน่อยว่าพี่เย็บไงวะ เดี๋ยวตัวก๊อก
มันไม่ค่อย
ไม่ต้องถอยเลย อ๋อเย็บงี้
ถ้ามันดึงพื้นข้างในด้วยก็ดีอ่ะ
โหโคตรพยายามเลยพี่ <laughs> ผมเคยเห็นใน
ได้มัน
YouTube อ่ะ
น่าจะได้ไม่ดีอ่ะขาดง่าย
อืม
คือไอ้ที่มันเกี่ยวใช่ไหมพอดึงมากๆปุ๊บดึงแรงเกินอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
แม่งได้ขาดอ่ะ
โหพี่ย้อน สอดเข้าไปเสร็จแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ทำบ่วงไงแล้วก็ไปเกี่ยวด้านในไงเกี่ยวปุ๊บก็ดึงออก
อ่า โห
ช่างมันทำเหมือนง่ายเลยนะ
ใช่
จิ้มปุ๊บดึงจิ้มปุ๊บดึงเลยโห แล้วมันแหลมนะเว้ย ทำเร็วๆได้ไงวะพี่ต้องค่อยๆคล้องไม่ให้นิ้วเป็นแผลนะ
เห็นบางสำนักเขากรีดในนี้แหละแต่ว่าเขาบอกว่าไม่กรีดไม่ดี กรีดเป็นร่องอ่ะมันจะขาดง่าย
กรีดเพื่อ
เห็นปะ กรีดเพื่อให้ร่องกับด้ายอ่ะมันเสมอกัน
อ๋อให้มันเนียบอะนะ
ให้มันเข้ารูปอ่ะ ใช่แต่บางคนเขาบ้อกว่าทำให้ไอ้พื้นมันสึกไวลง
โอ มันก็บางลงอะใช่ปะ
บางลงใช่ มันไม่ค่อยทน คือถ้ามันขาดขนาดนี้นะถ้ามันแพงผมก็เอาซ่อมอ่ะ
เคยซ่อมอยู่200 200หรือ250ไม่รู้ครั้งหนึ่ง คู่อื่น หรือเปล่าวะประมาณนี้เปล่าวะเดทนานแล้ว
ไม่แน่ใจ
ให้แฟนส่งไปทำ
ปกติผมใช้จนพังอ่ะพังแล้วเปลี่ยนคู่ใหม่ คู่นี้แม่ง โคตรทนเลย
ทนอยู่แล้วมิซูโน่เนาะ
นี่ขนาดตัวแบบไม่แพงนะ
หนังมันจะขาดก่อนนะดิ
ใช่ขายก็ซื้อใหม่อาจจะแปะๆหน่อยปะๆหน่อย
มันหาพื้นอย่างนี้ไม่ได้ว่ะพื้นเตี้ยอย่างนี้เตี้ยของมาร์กอีกนะ
นี่ไง AG ไงพี่หาคำว่า AG อ่ะต่อท้ายอ่ะ
ไม่นี่มันเตี้ยเยอะเลยนะนี่นี่
อันนี้มันไม่ใช่ AG มัน
ปุ่มอะไรวะ
เป็น
แปลกดี
เปิดพื้นแปลกๆอ่ะพื้นพิเศษ อันนี้พื้นมาตรฐานเนี่ย AG
มันสูงกว่า100ปุ่มไง
ใช่ใช่ใช่
100ปุ่มบางทีลื่นเหมือนกันนะออกตัวเร็วๆอ่ะ
ลื่นลื่น ยิ่งเปียกๆนะพี่วิ่งไม่ได้เลย
100ปุ่มแม่งเตี้ย
โอ้ย
โอ้ย
ผมแม่งเสียดายจังหวะสุดท้ายอะตรงขวาเนี่ย ไม่มีแรง งั้นกระชากขวาได้ยิงแล้ว แรงหมด
ต้องเล่นมั่นใจกว่านี้หน่อย
เออ
กลัวเสียบอลไม่กล้า
ใช่ใช่ใช่ พอส่งได้บอลนี้ผมยิ้มเลย
รู้ทาง
<laughs> รู้ทาง
เอ้า อันนี้มาเพิ่ม
อ่า
อ๋อมาเพิ่มนี่หว่า มาจากไหนเนี่ยไม่เคยเห็นเลย โอ้ยโบ
ผมว่า ลูกซ้อมอีกแล้ว ดีโป้เล่นดีเลย จังหวะดีมาก
หายเจ็บข้อเท้าแล้วมั้ง
ยอด
ก่อนหน้านี้มันเจ็บข้อเท้าอยู่นานนะ
เห็นแล้วครับ
โอ้โหสองตัวนี้น่าจะฟิตน่าดู เออใช่วันนี้เด็กลงชื่อเยอะนะ15 คนปะ15-16 คนปะ
15 คน เรียบร้อย
โอ้โหใจกว้างว่ะเฮ้ย
เอา โหเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใจกว้างว่ะ
เฮ้ย
ทีอย่างนี้จ่ายใช่ไหม
เป็นไปได้ไงเนี่ย
เป็นไปได้ไง
เฮ้ย ใช่ธงไหมเนี่ย
ไม่เคยเห็น
อันนี้ใครวะเนี่ย จ่ายนาโก เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยธงเกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ผมนึกว่ายิงงั้นเนี่ย
ฮะ
เอา ครึ่งอีกแล้วเหมือนเดิม
ทีอย่างนี้ไม่จ่าย
ครึ่งอีกแล้วเออ
จ่ายตั้งแต่จังหวะแรก
เฮ้ย แม่ ลูกยากไม่จ่าย หมด